มาถึงหน้างานครับ อันเป็นที่เงียบสงัดแล้วก็สัปยะนะครับผมนี่ เป็นสถานที่
หยอกหยอก
โอ้โห มึงทักทายกูเลยเนี่ย สามตัวครับลูกน้องครับ <laughs>
อันนี้ให้เสียไปเย็นนี้ครับ
โอ้โห
อยู่กินมาหา
<laughs>
ลูกน้อง
เย็นนี้ใช่ไหมนี่
เย็นนี้ครับ
โอ้โห เย็นนี้
เอา
เย็นนี้ให้ไป สามารถอาบอบนวดได้ใช่ไหมเนี่ย
เออโอเคครับขึ้นเนี่ยจะให้เสียเลยเสียจัดการเลยว่าต้องไปฮอดเจ
<laughs> เออ
มาต่อยฮอดเจได้มาเดี๋ยว
เออ เออ อันนี้ให้เลยครับ มาหอดหน้างานครับ นายหน้าจัดมาให้เลย
ให้ไปอาบน้ำหน่อยแมลง
แปลงมาหันมาเนี่ย
น่าไปซื้อเหล้าเนี่ย
เสียเราเลย
<laughs> สารวัตรเบิกเงินซื้อเหล้าตังเศร้าหรอวะ
เออเท่าละ
ฮะ
เฮ้ยเศร้าเศร้ากินก่อน
ขาดไม่ได้คือเธอวะ ถือไปซื้อไหม อ่ะ มาถึงก็เป็นเวลาเลิกงานพอดีครับ ท่านสารวัตรกับ
ช่างไฟช่างไฟ
เอ่อ ลูกพี่ของเขาครับ พรชัย รูปหล่อ ไปหาแนวแก้วันมาสั่นพี่น้อง เพิ่งย้ายมาถึงเมื่อตอนประมาณ ช่วง เอ่อก่อนเที่ยงครับผม มาถึงก็ มาอัดเลยครับผมลุยตรงนี้ครับ โอ้โหดูครับ มีเสียงรถทำถนนด้วยครับ งานนี้สระนี้ครับผมลึกสี่เมตรครับ ลึกสี่เมตร กว้าง ยี่ กว้าง สิบห้าคูณยี่สิบห้าครับ สิบห้าคูณยี่สิบห้าลึกสี่ครับ อืมเลยแหละพี่น้อง ไม่ธรรมดาครับ โอ้ เสียงรถกัดนะเนี่ย เสียงรถกัดถนนครับ แม่มันเนี่ย พี่น้อง ขนาดนี้เลย โอ้โหสารวัตรยืนซัดอยู่ตรงนี้เลย นี่ครับลึกสี่เมตรนะครับ เป้าหมายมันถึงตรงไหนนอนเนี่ย ถึงตรงนี้ ทางนี้ตรงไหนนอ อันนี้เป็นสระเก่าครับ ที่มีอยู่ก็เลยขุดลึกลงไปอีกนะครับ เป็นงานที่ ใหญ่พอสมควรครับ แปลงนี้ สระลูกนี้ครับผมกับ กับคลองนะครับคลองคลองด้านข้างครับ คลองด้านข้าง เหมา น่าจะทำอยู่ที่นี่ประมาณสองวันถึงสามวันนะครับ ห้าหมื่นห้าหมื่นกว่าบาทนะครับ ประมาณสอง จะพยายามให้เสร็จให้จบภายในไม่เกินสามวันครับผม ไม่รู้ว่าจะจบไหมนะครับ พรุ่งนี้กะว่าจะเอาตรงนี้ให้ สระลูกนี้ให้ให้เสร็จนะครับ จะเสร็จไหมสารวัตร พรุ่งนี้ให้ได้ขุด เอ่อตรงคลองครับขุดตรงคลอง ตรงคลองให้เสร็จนะครับ ตอนนี้งาน ชาวบ้านก็ ก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่ครับเข้ามาเรื่อยๆ พอได้เฮ็ดอยู่ครับพี่น้อง เขตนี้ โอ้ผมนึกว่าเสียงรถอะไร เป็นเสียงรถตัดอ้อยครับโอ้ สมพ่อคุณคุณนึกว่าเสียงรถ รีไซคิงครับนึกว่าเสียงเสียงรถกัดกัดถนนครับ ไม่ใช่ เวลาค่ำแรงครับผมเลิกงาน เย็นนี้ซุปเปอร์ยาวน่าจะได้นอนที่นี่ครับ เจแวนมาม่าครับวันนี้เจแวนมาม่า <laughs> เจแวนมาม่าครับ ล่าเริงครับวันนี้ล่าเริงเจแวนมาม่า <laughs> ว้าว ได้เวลาแก้แล้ว ฟันปีศาจห้องเป็นตะไก่เบิดไป โอ้ยังแหลมครับยังแหลม ได้อีก ขึ้นไปพุ่นเตะแล้วเนี่ย ฮะ ไปทึ่งบ่